คุณมีอาการข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่า ปวดกระดูกสันหลัง ปวดคอ ข้อต่อที่ส่งเสียงดัง แล้วยังส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณหรือไม่ ลองมาหลายวิธีแล้ว แต่อาการปวดยังไม่ดีขึ้น
วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาที่ปลอดภัยแล้วก็มี ประสิทธิภาพมากก็คือเม็ดฟู Boca นะครับด้วยเทคโนโลยีของเยอรมันนะครับ ความแตกต่างของ ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมันจะช่วยในการรักษาแบบเจาะลึกจากข้างในของโรคนะครับเม็ดฟู Boca นะครับที่ใช้เทคโนโลยีเอนไซม์ Super Active ของเยอรมันนะครับ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 89 เท่าเมื่อเทียบกับเครื่องดื่มอื่นๆนะครับ และที่สำคัญประเทศเยอรมนีจะเป็นประเทศมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกในด้านการรักษาปัญหากระดูกและก็ข้อนะครับออกฤทธิ์ Hapagoside ในเม็ดฟู Boca ครับจะช่วยกำจัด ที่บาดเจ็บได้ทั้งหมดนะครับซึ่งจะช่วยลดความปวดเจ็บได้อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากใช้งานเพียง 7-10 วันนะครับ
แม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนัก แต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริง แสดงให้เห็นว่า Boca ได้รับความไว้วางใจ และมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศ เม็ดฟู่ Boca ได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทย และให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ยาวนาน และไม่กลับมาเป็นซ้ำ คุณกำลังรออะไรอยู่ ใช้ Boca ทันทีในวันนี้ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลย เพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษ และรับคำแนะนำโดยละเอียดจากเจ้าหน้าที่
พิเศษ เม็ดฟู Boca นะครับได้ประกอบจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะครับไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ไม่มีส่งผลต่อกระเพาะอาหารแล้วก็ตับไตด้วยนะครับ ใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับแค่ผสมน้ำดื่มนะครับ รอประมาณ2 นาที มันละลายทั้งหมดแล้วก็ดื่มนะครับ วันละ2 ครั้งนะครับ
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณ3 เดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลย เช้ามาตื่นจากที่นอนเนี่ยผมก็ไม่มีการปวดหลัง เดินไปห้องน้ำเดินขึ้นลงบันไดก็รู้สึกปกติ ไม่ต้องให้ใครมาพยุงให้เป็นภาระคนอื่นอีกแล้ว แล้วเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เวลามันหนาวหนาวเนี่ยพอมีข้อเนี่ยจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกเลย พอปัจจุบันได้ทานยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการนั้นอีกเลย เวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้ โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ต้องขอบคุณ Boca มากครับ ที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขต้องขอบคุณ Boca จริงๆ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้ 10 กว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ได้รู้จักตัวเม็ด Boca เร็วกว่านี้ค่ะ อาการก็คงจะไม่แย่ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็รู้สึกดี รู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะ ทำให้อาการข้อต่อตรงนี้หายไปนะคะ ให้รู้สึกแบบดีขึ้น ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ยาเม็ดฟู่ Boca เนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ